โรงเรียนอนุบาลกิติยา เป็นโรงเรียนประเภทสามัญศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน กระทรวงศึกษาธิการ ได้รับอนุญาตให้เปิดสอนระดับก่อนประถมศึกษา เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2530 มีรองศาสตราจารย์ ดร.สุวกิจ ศรีปัฏฐา เป็นผู้รับใบอนุญาต เภสัชกรชูศักดิ์ โชคคติวัฒน์ เป็นผู้จัดการ และนางนิตยา ศรีปัฏฐา เป็นครูใหญ่ แรกเริ่มเปิดสอนมีนักเรียนจำนวน 19 คน ปีการศึกษา 2547 ได้รับอนุญาตให้เปิดสอนระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ปีการศึกษา 2556 เปิดสอนโครงการพิเศษภาษาต่างประเทศ เริ่มจากอนุบาล 1 ปีการศึกษา 2560 โรงเรียนนำการเรียนการสอนแบบไฮสโคปมาจัดประสบการณ์แก่นักเรียนอนุบาล 1 ถึง 3 ปัจจุบันมีนักเรียนและบุคลากร ณ วันที่ 10 มิถุนายน 2565 ดังนี้ นักเรียนระดับก่อนประถมจำนวน 400 คน นักเรียนระดับประถมศึกษาจำนวน 972 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 1,372 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา 87 คน ครูต่างชาติ 5 คน พนักงานจำนวน 6 คน รวมทั้งสิ้น 98 คน คณะผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลกิติยา ประกอบด้วย รองศาสตราจารย์ ดร.สุวกิจ ศรีปัฏฐา ประธานคณะกรรมการบริหารโรงเรียน นางนิตยา ศรีปัฏฐา ผู้อำนวยการ นางกิติยามณีภาค รองผู้อำนวยการ นางสาวอัชรี ศรีปัฏฐา รองผู้อำนวยการ นายกิตติศักดิ์ มณีภาค รองผู้อำนวยการ การจัดการเรียนการสอนระดับการศึกษาปฐมวัย ปีการศึกษา 2560 โรงเรียนได้นำการเรียนการสอนแบบไฮสโคปมาจัดประสบการณ์แก่นักเรียนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 โรงเรียนจัดให้ครูเข้าอบรมหลักสูตรก่อนดำเนินการ ทั้งการอบรมเชิงปฏิบัติการสำหรับครูผู้ถอดบทเรียนตามแนวทางของไรท์ไทยแลนด์ และจัดส่งครูผู้สอนหมุนเวียนเข้าอบรมชุดละ 10 วัน จนครบทุกคน หลังจากนั้นโรงเรียนได้พัฒนาครูอย่างต่อเนื่อง ทั้งโดยการส่งอบรม ประชุมสัมมนา ตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐและเอกชน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ 1. รางวัลโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้แบบไฮสโคป 2. รางวัลรับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย 3. โรงเรียนที่มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดประสบการณ์การจัดการศึกษาระดับปฐมวัย 4. รางวัล Best Practice ในการปฏิบัติตามมาตรการ คำแนะนำ แนวทางการป้องกันโควิด-19 และมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ ด้านสุขภาพ กิจกรรมการเรียนการสอนของระดับปฐมวัย ใช้หลักสูตรการพัฒนาเด็กปฐมวัย โดยยึดหลักการจัดการเรียนรู้แบบไฮสโคป เป้าหมายหลักของการจัดการเรียนรู้แบบไฮสโคป มุ่งส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยให้เต็มศักยภาพ มีทักษะชีวิต รู้จักคิด ริเริ่ม วางแผน แก้ปัญหา และทำสิ่งต่างๆ อย่างมีเหตุผล และเป็นระบบ เพื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ สร้างความมั่นคงให้ตนเอง และสร้างสรรค์ประโยชน์เพื่อส่วนรวม โดยผลการประเมินพัฒนาการตั้งแต่ปี พ.ศ. 2560 ถึงปัจจุบัน พบว่าพัฒนาการโดยรวมทั้ง 4 ด้านของเด็กระดับปฐมวัยมีระดับที่สูงขึ้นในทุกๆ ปี ในแต่ละวันเด็กๆ จะทำอะไรบ้าง 1. กิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรง เด็กออกกำลังกาย เคลื่อนไหวร่างกาย พัฒนาทักษะการใช้กล้ามเนื้อใหญ่ในรูปแบบและทิศทางต่างๆ 2. กิจกรรมกลุ่มใหญ่ เด็กพัฒนาทักษะการมีส่วนร่วมในสังคม แลกเปลี่ยนความคิด ทำกิจกรรมตามหน่วยการเรียนรู้ในแต่ละสัปดาห์ 3. กิจกรรมสร้างสรรค์ เด็กพัฒนากล้ามเนื้อเล็ก ความคิดสร้างสรรค์ และจินตนาการผ่านกิจกรรมศิลปะอย่างหลากหลายที่สัมพันธ์กับหน่วยการเรียนรู้ เช่น การปั้นดินน้ำมัน การวาดภาพ การประดิษฐ์ การฉีดตัดปะ เป็นต้น 4. กิจกรรมแพนดูรีวิว เด็กพัฒนาทักษะการคิดที่เป็นระบบ โดยเลือกวางแผนและเข้าไปเล่น ลงมือทำกิจกรรมในมุมต่างๆ ตามความสนใจ แล้วเล่าทบทวนสิ่งที่ได้ปฏิบัติ ประกอบไปด้วย 3 ขั้นดังนี้ ขั้นวางแผน การวางแผนช่วยสร้างกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบของเด็ก กำหนดแนวทางในการทำหรือปฏิบัติสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดจากความสนใจและความตั้งใจ โดยเด็กเป็นผู้ริเริ่มเอง ขั้นปฏิบัติ คือการลงมือทำกิจกรรมตามที่วางแผนไว้ เป็นส่วนที่เด็กได้ร่วมกันคิด แก้ปัญหา ตัดสินใจ และทำงานด้วยตนเองหรือร่วมกับเพื่อนอย่างอิสระตามเวลาที่กำหนด โดยมีครูเป็นผู้ให้คำแนะนำช่วยเหลือในจังหวะที่เหมาะสม เป็นส่วนที่เด็กได้มีการพัฒนาการพูดและปฏิสัมพันธ์ทางสังคมสูง การทบทวน การทบทวนในสิ่งที่เด็กปฏิบัติทำให้เด็กได้เรียนรู้การเชื่อมโยงความคิด ระหว่างแผนงานที่วางไว้กับสิ่งที่ตนปฏิบัติและผลงานที่เกิดขึ้น นอกจากนี้การทบทวนยังช่วยพัฒนาทักษะภาษาและการสื่อสาร ฝึกกระบวนการคิดที่เป็นระบบ ฝึกการตั้งคำถาม ตอบคำถามด้วยตนเอง 5. กิจกรรมกลุ่มย่อย เด็กกลุ่มเล็กๆ 3-5 คน ได้พัฒนาทักษะทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ความคิดสร้างสรรค์ และภาษา ตามศักยภาพของตนเอง ผ่านกิจกรรมที่มีเป้าหมาย และได้รับการส่งเสริมจากครู 6. กิจกรรมเล่นสนุกนอกห้องเรียน เด็กพัฒนาการใช้กล้ามเนื้อใหญ่ กล้ามเนื้อเล็ก และกลไกการควบคุมร่างกาย ด้วยการเล่นเครื่องเล่นสนาม เล่นกีฬา เล่นเกมการละเล่นที่มีกติกาง่ายๆ 7. กิจกรรมสดชื่นหลังตื่นนอน เด็กสนทนาทบทวนความรู้ในแต่ละวัน ร้องเพลง ฟังนิทาน เล่นเกมการศึกษา เกมการละเล่นต่างๆก่อนกลับบ้าน 8. กิจกรรมพานิทานกลับบ้าน เด็กเลือกนิทานที่สนใจวันละ1เล่ม เพื่อนำกลับไปให้ผู้ปกครองอ่านให้ฟังที่บ้าน ใช้เวลาทำกิจกรรมดีๆ และสร้างปฏิสัมพันธ์อันอบอุ่น ส่งเสริมพัฒนาการด้านการสื่อสาร การใช้ภาษา และการเรียนรู้หนังสือ ปัญหาและอุปสรรคที่พบในการจัดการเรียนรู้แบบไฮสโคป ทางโรงเรียนได้มีการจัดนิเทศครูระดับปฐมวัยในทุกระดับชั้น และพบว่าสื่อการเรียนการสอนในแต่ละห้องเรียนยังไม่เพียงพอและไม่หลากหลาย จึงนำปัญหาที่พบมาประชุมเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน โดยมีแนวทางคือ จัดให้มีโครงการผลิตสื่อการสอน โดยให้คุณครูจัดทำสื่อตามหน่วยการเรียนรู้ โดยยึดหลักประหยัดและหลากหลาย และนำสื่อที่ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อนำไปปรับใช้ในห้องเรียนต่อไป มาตรการด้านความปลอดภัย มาตรการในการมาโรงเรียนในช่วงสถานการณ์โควิด-19 โรงเรียนมีมาตรการในการรักษาความปลอดภัย โดยให้ผู้ปกครองตรวจ ATK และทำแบบคัดกรองก่อนมาโรงเรียนในทุกสัปดาห์ การเข้ามาบริเวณโรงเรียนจะมีจุดคัดกรองให้นักเรียนล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ เหยียบกระบะฆ่าเชื้อ ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ตรวจอุปกรณ์ป้องกันโควิด ประกอบด้วย หน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ กระติกน้ำหรือแก้วน้ำส่วนตัว กระดาษทิชชู่ ผ้าเช็ดมือ ที่นักเรียนจะต้องเตรียมมาในทุกๆวัน เมื่ออยู่ในห้องเรียน นักเรียนจะมีการนั่งโดยการเว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา กรณีที่เด็กหายใจไม่สะดวก นักเรียนจะสามารถถอดหน้ากากได้ โดยแต่ละห้องจะมีจุดสำหรับถอดหน้ากากอนามัย มีการล้างมือในช่วงรอยต่อของกิจกรรม ครูเวรประจำวันจะทำการเช็ดทำความสะอาดโต๊ะ ราวบันไดในทุกๆวัน ห้องเรียนแต่ละห้องจะมีการเปิดประตู หน้าต่าง ทำความสะอาดของเล่นต่างๆ ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อในทุกๆสัปดาห์ กรณีเด็กได้รับอุบัติเหตุ ครูประจำชั้นจะนำนักเรียนส่งต่อครูพยาบาล เพื่อปฐมพยาบาลเบื้องต้น และนำส่งโรงพยาบาล ครูประจำชั้นแจ้งให้ผู้ปกครองรับทราบทันทีในทุกกรณี โรงเรียนอนุบาลกิติยา มุ่งมั่นที่จะพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนแก่เด็กปฐมวัยให้เป็นไปอย่างมีคุณภาพ เพื่อวางรากฐานความรู้ให้เด็กมีความพร้อมในการเรียนระดับที่สูงขึ้น เป็นคนดี คนเก่ง และอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขในอนาคต